สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ สวัสดีครับ พบกับคุยทุกโรคตอบทุกการกับโรงพยาบาลจุฬารัตน์ 9เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เจอกับหมอโอเช่นเคยนะครับ
แล้วก็น้องน้ำตาลค่ะ
ครับผมของน้องน้ำตาลนะครับ ก็วันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันในส่วนของเทศกาลที่กำลังจะใกล้เข้ามากี่วันเอ่ย1 2 3 4อีก4วันเนาะ
ค่ะอาจารย์
นะครับ ก็คือเทศกาล ปีใหม่ไทยของเรานะครับ ก็คือวันสงกรานต์นั่นเองนะครับน้องน้ำตาลครับแป๊บเดียวนะ ปีใหม่ปั๊บสงกรานต์ก็มาแล้วว่า
ใช่ค่ะอาจารย์ สงกรานต์มา
เวลา
ปีใหม่แล้วก็สงกรานต์เร็วมากเลยอาจารย์ปรับตัวไม่ทัน
นะ เร็วมากเลยนะ
เหมือนอากาศเลยอาจารย์ร้อนเหมือนอากาศเลย
เนาะเหมือนกันเลยเนาะปีใหม่ก็ร้อนไม่หนาวนะหนาวน้อยก็คือร้อนมากร้อนมากแล้วก็ร้อนมากที่สุดสงกรานต์ก็จะร้อนมากที่สุดเขาบอกว่าวันที่จะร้อนมากที่สุดที่นี่นะวันนี้ป่ะ
ใช่ วันนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ไหมใกล้ๆวันนี้เลยนะ
วันนี้กี่องศาคะพี่
ร้อนมาก โอเคน่าจะ40นะถ้าไม่ถึงมั้ง
เกินนะ42ต่อค่ะอาจารย์พอเดินมาแทบละลายเลยค่ะ
อ่า
37
37โอ้โห
ก็ยังเบากว่าอาทิตย์ที่แล้วที่เรามาเจอกัน
ใช่ที่เราจะเยอะกว่าใช่ไหม
ใช่ค่ะอาจารย์ค่ะ
นี่ไงมาแล้ว
เดี๋ยวขอแชร์นะคะในส่วนของผู้ติดตามนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ
ครับผมก็ พอมาฤดูร้อนสงกรานต์เราเนี่ยก็ต้องบอกว่าเราก็ต้องมีเทศกาลในการ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ปะแป้งรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะครับ
ใช่ค่ะอาจารย์
แล้วก็ถ้าเป็นวัยรุ่นนะครับก็จะมีในส่วนของการสาดน้ำ
สาดน้ำบางทีนะ
เล่นไหมเดี๋ยวนี้เราเล่นไหม
โอ้โหเล่นไม่ไหวแล้วค่ะอาจารย์ค่ะข้อเข่าไม่ค่อยดีแล้วค่ะ
เฮ้ยแต่ไปได้นะก็ไปกันเนี่ยตรงสีลมอย่างเงี้ยข้าวสารอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเรามีเทศกาลในส่วนของวันสงกรานต์และการสาดน้ำบางทีเราก็จะใช้ในส่วนของตัวปืนฉีดน้ำ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะอาจารย์
ในส่วนของแป้ง
อืม
นะสาวๆมาก็จะแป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 ะ
ค่ะ
ตามนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามีในส่วนของแป้งเนี่ยนะครับที่เราใช้เล่นในส่วนของวันสงกรานต์เราแล้วก็แบบเข้าตาเราเข้าจมูกเราเราจะมีวิธีการจัดการในส่วนของเบื้องต้นในส่วนของการปฐมพยาบาลเบื้องต้นยังไงบ้างวันนี้จะมาพูดคุยกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ สมัยก่อนอาจารย์เขาจะใช้เป็นดินสอพองใช่ไหมคะพอเดี๋ยวนี้
ใช่
มันเดี๋ยวนี้มีการแบบพัฒนามาเรื่อยๆเราไม่รู้ว่าแป้งอะไรที่เขาเอามาทำตรงแป้งตรงนี้นะคะ
จริงๆแป้งฝุ่นนะ
แป้งฝุ่นใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วก็สีสันคือแบบว่าแสบสวงมาก
ก็ใส่สีเข้าไปเลยใช่ก็จะมีทั้งสีแดงสีเหลืองอะไรเงี้ยนะครับสีเขียวนะครับตามแบบ
ๆค่ะ
สมัยนิยมเลยนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราโดนนะส่วนของแป้งหรือว่าเอาไปเที่ยวอะไรเงี้ยนะครับแล้วแบบ โดนแป้งเข้าตานะครับก็คือจากตัวน้ำที่มันมีแป้งผสมอยู่นะครับเข้าตาการปฐมพยาบาลเบื้องต้นเนี่ยอย่างแรกก็คือเราต้องมีสติ
ค่ะอาจารย์ ค่ะ
เพราะเวลาอะไรเข้าตาปั๊บทีหมอก็จะแบบเผลอถูกต้องอย่างแรกเลยเราจะแบบขยี้ก่อนเพื่อที่จะมันเคืองมันคันที่จริงเราต้องมีสตินิดนึงว่าพอเราโดนในส่วนของตัวแป้งเข้าตาพยายามไม่ขยี้ตา
ค่ะ อืม
นะครับแต่เราควรที่จะทำในส่วนของการล้างด้วยน้ำสะอาดนะครับก็คือน้ำที่บริเวณนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
ที่เราคิดว่าน่าจะสะอาดที่สุดนะจริงๆก็น้ำกินนะน้ำแบบในขวดอะไรเงี้ยนะครับก็ล้างเลยถ้าเกิดว่าเรามีในส่วนของสลายซึ่งมันถ้าหน้างานไม่น่าจะมี
ค่ะ
นะครับแต่ดีที่สุดคือการล้างด้วยน้ำเกลือคือตัว normal saline
อืม
นะครับมันจะไม่ค่อยระคายเคืองในส่วนของตามันก็จะไม่มีการแบบเสื่อมแบบว่าไม่เสื่อมสิหมายความว่าเคืองตาเพราะว่าจริงๆถ้าเป็นน้ำเปล่าเราจริงๆอ่ะบางทีเวลาเราล้างก็จะมีระคายเคืองได้นิดหน่อยแต่มันหาง่ายหน้างานมากที่สุดตรงนั้นนั่นแหละคือน้ำที่สะอาดที่สุดนะครับ
ค่ะ
เราควรที่จะล้างเบื้องต้นในการที่จะเอาในส่วนของฝุ่นออก นะครับถ้าเป็นไปได้ถ้ามีน้ำเกลือซึ่งมันอาจจะไม่มีก็ใช้น้ำเกลือเป็นตัวล้างนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันระคายเคืองมากมันแดงมากยังไงก็อาจจะต้องแวะมาโรงพยาบาลหรือไปโรงพยาบาลใกล้บ้าน
ค่ะ ค่ะ
เพื่อที่จะประเมินดูอีกทีว่าในส่วนของไอ้ตัวที่เข้าตาเราแบบมันมีผลต่อสายตาเราหรือเปล่านะครับเราเช็คสายตาเราเบื้องต้นนะครับว่า ในส่วนของการมองเห็นของเราเนี่ย มีปัญหาไหมก็จะเป็นตาผ้าตามัวมองภาพซ้อนตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวเช็คเบื้องต้นได้ว่าถ้าเกิดว่าเราสายตาดูปกติไม่มีตาผ้าตามัวอะไร นะครับความรุนแรงในส่วนของตามน้ำที่เข้าตาตรงนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับตรงนี้ก็ให้ดูเป็นเบื้องต้นก่อนปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับห้ามขยี้ใช้น้ำสะอาดที่บริเวณที่เรามีอยู่แล้วล้างเพื่อจะให้ในส่วนของตัวแป้งมันออกมานะครับถ้าไม่ดีขึ้นมีการเคืองตาปวดตามากขึ้นควรมาพบแพทย์นะครับโอเค
ค่ะ ค่ะ แล้วถ้าแป้งเข้าจมูกคะอาจารย์
จมูกก็เป็นตัวที่แบบว่าบางทีมันเข้าได้นะ
ใช่บางทีเขาป้ายเขาไม่ได้มองอะไรเลยอาจารย์คือแบบคนป้ายก็คือตั้งใจป้ายป้ายอย่างเดียว
ถูก ไปปั๊บโดนเข้าเลยจมูกปั๊บเนี่ยก็เหมือนกันคือจริงๆตัวจมูกเนี่ยเราก็ใช้ในส่วนของน้ำเกลือนะครับหรือว่าตัวน้ำเปล่าเรานี่แหละล้างจมูกนะครับเหมือนเราล้างเวลาเรามีน้ำมูก
ใช่ค่ะ อ่า
แต่ว่ามันจะยากนะเพราะว่าจริงการล้างมันก็ต้องใส่ไซริงนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ล้างเข้าไปอะไรเงี้ยแต่ของเราก็คืออาจจะสั่งจมูกออกมาแล้วก็แบบใช้น้ำแบบล้างบริเวณด้านนอกนะครับเพื่อที่จะให้ในส่วนของมันไม่อุดตันของข้างในเราเนี่ยนะครับแล้วก็ให้มันแบบละลายออกมาอะไรประมาณนี้นะครับก็จะเป็นแบบการปฐมพยาบาลเบื้องต้นก็คือใช้น้ำเกลือนั่นแหละหรือว่าน้ำสะอาดล้างเบื้องต้นนะครับ
แล้วทีนี้ค่ะอาจารย์ค่ะโรคที่เราจะพบในช่วงเทศกาลสงกรานต์
โอ้ยพี่มีด้วยเข้าหู
เข้าหู
ไปถามหมอหูมาแล้ว
อาจารย์เข้าหู ค่ะ
จริงๆมันมีโอกาสนะว่าถ้ามัน
เข้าหูเอาไปทำ ค่ะ เขาป้ายค่ะอาจารย์คือแบบ
เขาถูกมันป้ายบางทีมันโดนหูเราอย่างเงี้ย
ป้ายไปหมด
จริงๆก็ต้องบอกว่าหูมันเป็นสเปซที่ปิดนะไม่เหมือนจมูกนะจมูกกับตาเรามันก็มันอยู่บนด้านนอกแต่ถ้าเป็นจมูกหูนะครับถามหมอหูมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
บอกผมว่าเราเช็ดออกเบื้องต้นนะ
ค่ะ
ก็คือมันคงจะแคะจะอะไรไม่ได้ครับแล้วก็ใช้น้ำเปล่าเลยครับ ป้ายแล้วก็ทำความสะอาดบริเวณหูด้านนอกนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีอาการปวดอาการ
ค่ะ
หูแบบอื้อมากอะไรเงี้ยอาจจะต้องมาพบแพทย์ในส่วนของคุณแพทย์ หูคอจมูกอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ใช้น้ำสะอาดนั่นแหละเช็ดบริเวณด้านนอกเบื้องต้นไปก่อนนะครับถ้าไม่มีการปวดการอะไรมันก็ไม่น่าจะเข้าหูไปข้างในแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มนะครับโอเค
ค่ะ ค่ะ
มีทั้งเข้าตาเข้าจมูกเข้าหูเข้าตรงไหนอีกไม่น่าจะมีแล้วเข้าปากก็ไม่น่าจะได้นะ
เข้าปากเข้าปากแล้วก็บ้วนออกได้ค่ะอาจารย์บางทีอ้าปากอยู่ กำลังสนุกอาจารย์
อุ้ยแต่มันก็น่าจะจูไม่จืดนะไม่รู้มันจะเข้าไปไง
กำลังดีดีนะคะใช่
เข้าปากจะกลืนนะต้องห้ามกลืนนะอะไรประมาณนี้บ้วนออกนั้นดีสุดนะครับ
ค่ะ
เอาเข้าทุกที่แล้วน่าจะหมดแล้ว ต่อไปเราก็จะมาอ่านเหมือนน้องน้ำตาลว่านะครับ โรคที่มาพร้อมกับช่วงสงกรานต์คือสงกรานต์ก็จะเป็นหน้าร้อนนะครับโรคที่พบบ่อยต้องบอกเลยว่าหนึ่งคือโรคท้องร่วง
ค่ะ อืม
นะครับเพราะว่าอะไรท้องเสียนั่นแหละเนื่องจากว่าช่วงที่เรามีแบบอากาศที่มันร้อนนะครับต้องบอกว่า
ค่ะ
อาหารอะไรที่เราปรุงไว้แล้วหรือเราไปซื้ออะไรเงี้ยโอกาสที่จะเสียง่ายก็จะมากกว่าฤดูหนาวนะครับหรือว่าฤดูฝนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ในส่วนของโรคท้องร่วงเราควรที่จะรับประทานอาหารที่สุกใหม่ไม่ค้างคืนไม่แบบมานำมาเวฟอะไรเงี้ยนะครับถ้าเป็นอาหารที่สุกใหม่จะดีที่สุด
ค่ะ
นะครับไม่ควรที่จะทานอาหารที่แบบว่าค้างคืนนั่นเองเพราะว่าอาหารที่ปรุงสุกใหม่ก็มีโอกาสที่จะมีในส่วนของตัวเชื้อโรคหรือว่าท้องเสียได้น้อยกว่าอาหารที่ค้างคืนนะครับอันที่สองคือล้างมือล้างไม้ให้สะอาดเพื่อที่จะเราจะจับต้องหรือว่าในส่วนของตัวอาหารแล้วไม่มีในส่วนของเชื้อโรคเข้ามาเพราะว่ามันบอกว่าฤดูร้อนมันก็เป็นฤดูที่แบบว่าเราจะมีแบบน้ำเนิ้มอะไรที่มันแบบต้องใช้น้ำเยอะกว่าปกติ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเรามีแบบไปจับเช่นแบบเราไปสงกรานต์มานะ โอ้โหล้างแบบน้ำเรากำลังสาด
ล้างไม่สะอาดนะคะอาจารย์
ถูกต้องเราก็ยังไม่ได้ล้างมือเสร็จปั๊บก็หิวข้าวเลยอะไรเอ่ย นะกินของว่างอะไรเงี้ยจิบจับกินเลยเนี่ยต้องระวังว่าตัวนี้อาจจะทำให้เราได้ในส่วนของตัวเชื้อโรคเข้าไปในทางเดินอาหารแล้วทำให้เกิดท้องเสียได้
ค่ะ
นะครับต้องระวัง
ทีนี้มีคำถามมาจากทางบ้านค่ะอาจารย์ คุณเจ็บจนชินนะคะ FC เราทุกๆสัปดาห์นะคะเขาถามว่า ถ้าเกิดว่ากินดีท็อกติดต่อกันนานๆจะส่งผลเสียอะไรไหมคะต่อร่างกาย
อันนี้คุณเจ็บจนชินกินดีท็อก ลดน้ำหนักปะครับเจ็บจนชินของเราแม่ออโต้นะครับ ไม่ต้องกินชนิดไหนคุณแม่ออโต้คือจริงๆอ่ะการดีท็อกก็คือการทำให้ลำไส้กระเพาะอาหารของเราอ่ะได้รับการแบบเหมือนแบบล้างสารพิษออกอะไรเงี้ยให้เคลียร์ในส่วนของตัวลำไส้
ค่ะ
ซึ่งก็ต้องบอกว่าในส่วนของผลิตภัณฑ์ที่จะมาทำในส่วนของนั่นน่ะจะสำคัญ
ค่ะ
ว่าได้มาตรฐานไหมมีอย.หรือเปล่านะครับแล้วก็เราใช้ถูกวิธีหรือเปล่านะครับบางทีมันก็ต้องกินบางทีก็ใช้สวนอะไรเงี้ยนะครับเราควรที่จะ ได้มาตรฐานในส่วนของเจ้าดีท็อกที่เรานำมาใช้ถ้าเกิดว่ามีอย.มีวิธีการใช้ที่แน่นอนแล้วก็ถูกต้องอันนี้ ก็อาจจะใช้ได้ แล้วก็ไม่มีผลเสียต่อระบบไตระบบตับของเราแล้วในส่วนของโดยตรงคือลำไส้เรานั่นแหละว่าเราไปดีท็อกเยอะทำงานเยอะมันอาจจะมีปัญหาได้ตรงนี้นะครับ
อืม ค่ะ แล้วอีกคำถามหนึ่งค่ะจากคุณทรงวุฒินะคะการทานดีท็อกทุกวันจะทำให้ผนังลำไส้บางจริงหรือเปล่าครับ
จริงๆก็บอกว่า มัน การทำทุกวันเนี่ยคือการดีท็อกก็ถ้าเกิดว่าเป็นในส่วนของการสวนในส่วนล้างของตัวลำไส้นะครับ
ค่ะ
มันก็จะทำให้ตัวลำไส้เราอาจจะบางได้แต่มันไม่ได้แบบว่าโอ้โหเป็นเยอะอะไรขนาดนั้นเนื่องจากว่า
อืม
ในส่วนของดีท็อกก็เหมือนน้ำที่มีส่วนผสมของเจ้าที่ทำให้เหมือนกับการระบายได้ดีขึ้นตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ควรทำให้พอเหมาะนะครับแล้วก็อาจจะต้องดูในส่วนของจริงๆก็ต้องแนะนำเหมือนกันว่าในส่วนของสารที่เราจะมาใช้
ค่ะ
ในการทำดีท็อกนั่นแหละจะเป็นตัวสำคัญในการที่จะบอกว่ามีคุณภาพมากน้อยควรจะมีอย.
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็ควรที่จะผ่านการรับรองแล้วก็ใช้ให้ถูกวิธีนั่นเองนะครับตรงนี้น่าจะเป็นประโยชน์ที่ดีที่สุดนะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็อีกคำถามหนึ่งนะคะจากคุณมนทิราค่ะถามว่าตาขวานะคะชอบกระตุกบ่อยๆมาเป็น4วันแล้วนะคะจะเป็นอย่างไรนะคะจะเป็นอะไรไหมคะ
อืม จริงตากระตุก
ตาขวากระตุก
ตาขวาก็จะว่า ดี
ขวาลายซ้ายดี
เออใช่ไหม
ใช่
ขวาอ้าว
ขวาลาย
หัวลายนะเนี่ยไม่ใช่จริงมันเป็นคำพูดของคนโบราณนะครับจริง
ใช่ ค่ะ
คือ ตัวหนังตาที่กระตุกเนี่ยก็จะเกิดจากในส่วนของตัวการแบบกระพริบตาของกล้ามเนื้อตาของเรา
ค่ะ
จริงๆเนี่ยถ้าเราใช้สายตาเราเยอะนะครับบางทีตัวกล้ามเนื้อที่ควบคุมบริเวณดวงตาของเราอ่ะมันก็จะเกิดอาการเมื่อยล้าแล้วก็เกิดอาการแบบเหมือนมันชัตดาวน์อ่ะเมื่อยล้ามากเกินไปมันก็จะไม่ได้แบบว่าเหมือนเราง่วงนะมันจะกลายเป็นกระตุกแทน
ค่ะ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดกระตุกบ่อยๆแล้วไม่หายนะครับก็อาจจะต้องมาเช็คเพิ่มเติม
อืม
นะครับว่ามีปัญหาในส่วนของระบบประสาทที่มาเลี้ยงบริเวณเปลือกตาหรือเปล่า
ค่ะ
ทำให้ตาเราเกิดกระตุกนะครับแต่โดยทั่วไปต้องบอกว่าหนังตากระตุกอ่ะไม่ค่อยมีเขาเรียกว่าไง โรคที่อันตรายเนื่องจากว่าส่วนมากมันจะเป็นการใช้งานมากกว่าถ้าเราใช้งานเยอะมันก็กระตุกเยอะ
ค่ะ
ถ้าเราพักสายตา
ค่ะ
การจ้องมือถือการออกแสงแดดจ้าการโดนลมโดนฝุ่นที่มากเกินไปถ้าเราสามารถทำตรงนี้ได้น้อยลงไม่โดนฝุ่นโดนฝุ่นไม่จ้องแสงแดดอย่างเงี้ยโอกาสที่การกระตุกก็จะหายไปได้นะครับแต่ถ้าเกิดกระตุกอย่างเดียวแล้วไม่มีอย่างอื่นนะ
ค่ะ ค่ะ
ต้องบอกว่าถ้ากระตุกอย่างเดียวไม่ค่อยมีปัญหาแต่ถ้ามีในส่วนของแขนขาอ่อนแรงตาผ้ามัว
อืม
มองภาพซ้อนอันเนี้ยต้องระวังว่าโอกาสที่จะมีปัญหาในส่วนของระบบประสาทในส่วนของสมองเอยปลายประสาทที่มาเลี้ยงบริเวณเปลือกตาอาจจะมีปัญหาได้ต้องมาเช็คเพิ่มเติมนะครับ
ค่ะ
โอเค
คำถามก็หมดแล้วงั้นเราก็มาคุยเรื่องโลกช่วง
หน้าร้อนต่อนะ
สงกรานต์กันต่อนะคะ
สงกรานต์เราจะมาเนี่ยต้องบอกว่าสงกรานต์นอกจากท้องเสียแล้วนะครับยังมีในส่วนของกระเพาะปัสสาวะอักเสบนะ
ค่ะอาจารย์ อันฉี่
ทำไมเอ่ยถูกเพราะว่าอะไรการเดินทาง
ใช่ไหมคะอาจารย์
<laughs> โอ้ย เราอยู่บนท้องถนนนะครับ
ค่ะ
หลายชั่วโมงปั๊บเราเคยกลับอย่างเงี้ยนะครับ5ชั่วโมง6ชั่วโมงนี้มันกลายเป็น12ชั่วโมงบางคนข้ามวันนะ
ใช่ค่ะบ้านอยู่ไกล
เห็นข่าวไหมใช่เขาว่ามิตรภาพไม่เคย หลับไหลถนนมิตรภาพ
ไม่ใช่ค่ะคลึกครื้นตลอดเวลา
ช่วงเดือนสงกรานต์นะพอแบบเนี่ยพอเนี่ยเราหยุดกันมันที่10
ค่ะ
14 15 16ใช่ไหมเนี่ย 13เนี่ยจะเริ่มแบบเดินทางพอเราเดินทางกันปั๊บรถมันเยอะมากเลยเราก็จะเข้าห้องน้ำเอยยากนะครับจอดยากกว่าจะเดินทางเพราะฉะนั้นการที่เรากั้นปัสสาวะในส่วนของการเดินทางเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะอาจารย์
มันก็จะทำให้กระเพาะปัสสาวะเราอักเสบได้เนื่องจากว่าการที่เรากั้นปัสสาวะกระเพาะปัสสาวะก็จะมีน้ำอยู่ในกระเพาะปัสสาวะแล้วแบคทีเรียก็จะเข้ามาเจริญเติบโตทำให้เกิดกระเพาะปัสสาวะอักเสบแล้วบางคนอ่ะถ้าเป็นคุณผู้หญิงเนี่ยอาจจะมีในส่วนของกรวยไตอักเสบเพิ่มเติมถ้าเกิดว่ามันขึ้นไปที่กรวยไตด้านบนกระเพาะปัสสาวะอยู่ด้านล่างถ้ามันขึ้นไปด้านบนก็มีโอกาสที่เราจะมีกระเพาะปัสสาวะอักเสบได้นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆอาจต้องวางแผนนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอาจารย์
เพราะเราจะรู้เส้นทางอยู่แล้วว่าเส้นทางที่เราจะต้องเดินทางเนี่ย ปั๊มที่มันจะใกล้ที่สุดนี่ดูมือถือได้เลย
ใช่
ว่ามันจะอยู่ตรงไหนเราอาจจะต้องแวะปั๊มที่ใกล้ที่สุดก่อนที่เราจะเดินทาง
ต่อไป
ต่อไปเพราะว่าหรือว่าเราต้องดูว่าปั๊มที่ใกล้ที่สุดของเรามันใกล้ไหมถ้าเกิดว่ามันใกล้เราอาจจะเข้าไปก่อนแต่ว่าถ้ามันไกลแล้วมันเราเดินทางที่มันมีแบบรถจำนวนมากเราอาจจะต้องแวะเข้าปั๊มก่อนเพราะเราปัสสาวะก่อนนะไม่งั้นมันก็จะรอกว่าไปปั๊มต่อไปถ้ามันแบบรถติดเยอะอย่างเงี้ยโอกาสที่เราจะมีในส่วนของตัวกระเพาะปัสสาวะอักเสบช่วงการเดินทางก็มีเช่นเดียวกันนะครับต้องระวัง
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็คือเราสามารถเช็คระยะทางรถติดทาง
ใช่
Google Map ได้ด้วย
ถูกต้อง
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังอีกโรคหนึ่งคือกระเพาะปัสสาวะอักเสบในช่วงของการเดินทางช่วงสงกรานต์นะครับมีโอกาสเกิดขึ้นได้นะเพราะฉะนั้นก็พยายามอย่ากั้นปัสสาวะวางแผนการเดินทางเข้าห้องน้ำให้เพียงพอน่าจะดีที่สุดนะครับ
ค่ะได้ ค่ะ
โอเค อ่ะโรคต่อไปก็ต้องบอกว่าก็ยังเป็นโรคปกติทั่วไปคือร้อนนี่เหมือนว่าเราจะไม่เป็นแบบวงวัดโควิดไอน้ำมูกเสมหะเจ็บคอคออักเสบ
ค่ะ ค่ะ
ดูเหมือนจะไม่ใช่โรคที่เกิดขึ้นในช่วงหน้าร้อนแต่ต้องบอกว่าเป็นได้
ค่ะ
เพราะอากาศที่เปลี่ยนแปลงเร็วก็คือร่างกายเราจะปรับสภาพไม่ทันแล้วตอนเช้าก็หนาวปกติอากาศทั่วไปพอตอนบ่ายโอ้โหร้อนตับแตก
ร้อนมากมากที่สุด
ร้อนเกิน
ใช่ค่ะอาจารย์
ไม่อยากออกแดดเลยไม่อยากเดินออกมาข้างนอกโรงพยาบาลเลยเพราะว่าการที่เราร่างกายปรับตัวในส่วนของสภาพอากาศที่เย็นแล้วก็มาร้อนร้อนจัดมากเนี่ย
ค่ะ
ทำให้ร่างกายเราอะเกิด การปรับสภาพไม่ทันเกิดคออักเสบนะคงหลายคนก็จะเป็นหวัดกันเลยทีเดียว นะครับเพราะจะอาจจะมีไข้ไอน้ำมูกเสมหะได้ช่วงหน้าร้อนเนื่องจากว่าอากาศเปลี่ยนแปลงเยอะนะครับแล้วก็รวดเร็วเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูแลสุขภาพเราให้แข็งแรงนะพอเราสุขภาพแข็งแรงเราก็จะไม่เสี่ยงต่อการที่เราจะเป็นคออักเสบนะครับร่วมกับถ้าเราจะต้อง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ออกพื้นที่ออกต้องไปทำงานง่ายๆก็ต้องว่าประเมินดูว่าเราจะออกไปนานไหมอะไรเงี้ยอาจจะต้องเข้ามาแบบ ที่ที่มันไม่แดดตอนไหนอะไรเงี้ยถ้าเราสามารถที่จะวางแผนในส่วนของการทำงานณวันนั้นที่เราจะต้องออกแสงแดดจ้าเราก็น่าจะเตรียมน้ำไปด้วยอะไรเงี้ยเข้าแบบที่ร่มให้มากขึ้นอะไรเงี้ยเราก็
ค่ะ ค่ะ
มา ลดโอกาสที่เราจะมีในส่วนของคออักเสบได้นะครับ
อย่างที่เขาบอกว่าก็คือไข้อะไม่ได้เป็นเฉพาะหน้าฝนหรือหน้าหนาวหน้าร้อนก็เป็นได้เช่นกันใช่ไหมคะ
ใช่ ถูกมีโอกาสเพราะหลังๆเนี่ยช่วงนี้หมอก็เจอคนไข้เป็นหวัดเยอะนะ เหมือนจะไม่มีแต่จริงโอ้ไข้หวัดคออักเสบเนี่ยก็มาได้ทุกฤดูเลยโดยพอเราไปดูปั๊บในส่วนของ อากาศที่มันเปลี่ยนแปลงจริงว่าช่วงเนี้ยมันร้อนจริงนะ
ค่ะอาจารย์ร้อนมาก
พอมันร้อนร่างกายมันปรับตัวไม่ทันบางคนบอกว่าเนี่ย มันคือเราจะบอกว่าไงเวลาเราเป็นหวัดหรือว่าเราไม่สบายก็ไปตากฝนมาไหมครับช่วงหน้าฝนใช่ไหม
อ่า ใช่ใช่ค่ะอาจารย์
พอช่วงหน้าหนาวก็แบบอากาศเปลี่ยนแปลงเยอะไปต่างจังหวัดที่แบบไปเชียงใหม่อะไรเงี้ยหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่พอหน้าร้อนคนไข้จะบอกเลย ว่าไปตากแดดมาครับคุณหมอเอาจริงนะเขาจะบอกเลยว่าไปตากแดดมาครับพอแบบไปออกแดดมาปั๊บเดี๋ยวรุ่งขึ้นเนี่ยผมแบบคออักเสบเลยฉันแบบดิฉันแบบเจ็บคอเลยอะไรเงี้ยมันเป็นได้เหมือนกัน
คือตอน ค่ะอาจารย์ เป็นได้เช่นกัน
ถูกต้องเพราะฉะนั้นการดูแลสุขภาพที่ดีเราก็จะสามารถป้องกัน นะครับในส่วนของการที่เราจะมี เรื่องของแบบไข้หวัดคออักเสบได้นะครับ
ค่ะ
โอเค
โควิดเหรอคะอาจารย์คะเป็นได้ไหมคะ
ยังมานะ
ยังมาอยู่ใช่ไหมคะ
ยังมีป่าปลายโควิดหมอก็เพิ่งเจอ ไปนะครับโควิดก็ยังมาเรื่อยๆนะซึ่งมันก็จะเป็นเหมือนไข้หวัดเพราะฉะนั้นไข้หวัดใหญ่ก็ยังมีนะ หลังๆช่วงนี้เหมือนน่าจะร้อนไม่มีต้องมีนะไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A นะครับโควิดนะครับคออักเสบธรรมดานะครับก็ยังมีได้เพราะฉะนั้นการดูแลสุขภาพในส่วนของล้างมือเว้นระยะห่างใส่แมสช่วงเดินทางปีใหม่ไทยนะครับสงกรานต์นะครับก็มีความจำเป็นนะทุกคนนะพยายามทำกันตรงนี้ด้วยนะครับเพราะว่าเวลาเราเดินทางเยอะๆต้องบอกว่าการใช้ห้องน้ำคนเยอะอะไรพวกนี้นะครับ
เราตอนจับ
มันมีโอกาส
ใช่ค่ะจับ
ถูก ที่เราจะมีแบบการติดเชื้อในส่วนของทางเดินอาหารทางเดินหายใจได้ง่ายกว่าช่วงทั่วไปอยู่แล้วเพราะเราเดินทางมาเจอผู้คนเยอะ
ค่ะ
นะครับตรงนี้ก็ต้องเฝ้าระวังนะ โอเคครับ
นะคะโรคนะคะก็คือเราเจอได้หลายโรคเลยนะคะในช่วงของหน้าร้อนแบบนี้นะคะก็คือควรที่จะดูแลสุขภาพตัวเองนะคะมีคำถามอีกมาไหมมีคำถามมาอีกนะคะคุณสี่เหลี่ยมค่ะถามว่าไม่ได้ทานยาสร้างเม็ดเลือดโลหิตจางเป็นเวลา3เดือนแล้วมีผลกระทบอย่างไรบ้างคะ
ใช่ ถูกต้อง จริงต้อง ถามคุณเสรียมย้อนกลับไปว่า โรคเลือดจางเนี่ยของคุณเสรียมเนี่ยเป็นในส่วนของโรคเลือดจางทาลัสซีเมียพันธุกรรมพาหะหรือเปล่านะครับหรือว่าเป็นในส่วนของเลือดจางจากการมีประจำเดือนเยอะนะครับหรือว่ามีแบบเลือดออกทางเดินอาหารหรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่าสาเหตุที่เรา
ค่ะ
เป็นได้รับการรักษาเช่นในส่วนของเรามีแบบเลือดออกทางเดินอาหารเราได้แบบส่องกล้องอะไรเรียบร้อยแล้วแผลมันหายแล้วเราอาจจะไม่ต้องกินยาบำรุงเลือดนะครับถ้าเรามีประจำเดือนเยอะประจำเดือนเราจัดการนะครับหมอนารีเวชดูรังมดลูกรังไข่
ค่ะ
เคลียร์ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเราไม่มีประจำเดือนเยอะเราก็จะไม่ต้องทานนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นในส่วนของตัวทาลัสซีเมียเนี่ยอาจจะต้องทานโฟลิกแต่ไม่ใช่ทาน
ค่ะ
ferrous ก็คือไม่ได้ทานธาตุในส่วนของธาตุเหล็กเราไม่ขาดอะไรเงี้ยอาจจะต้องทานเป็นโฟลิกแทนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามว่าสร้างเม็ดเลือดเนี่ย อาจจะเป็นในส่วนของเลือดจางนะแบบ
ค่ะ
ประจำเดือนเยอะแบบมีเลือดออกทางเดินอาหารหรือว่ามีเลือดจางเล็กน้อยอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ถ้าเรา ติดตามในส่วนของค่าเม็ดเลือดไม่ได้ต่ำมากกว่าปกติเราก็ไม่ต้องทาน
ค่ะ
นะครับอาจจะหยุดได้เพราะฉะนั้นถ้า3เดือนแล้ว อาจจะต้องกลับมาเช็คนะครับดูเม็ดเลือดแดงนิดนึงว่าตัวเม็ดเลือดแดงของเราอ่ะมันต่ำหรือเปล่าถ้าเม็ดเลือดแดงไม่ต่ำก็ไม่ต้องกินต่อ
อืม
นะครับถ้าเม็ดแดงต่ำก็จะต้องมาดูว่ามันต่ำเกิดจากสาเหตุอะไรรักษาสาเหตุแล้วก็ไม่อาจจะต้องกินยาเราไม่ต้องกินต่อก็ได้นะครับตรงนี้นะครับ
แต่ก็ควรที่จะมาตรวจเลือดดูนะคะก็คือ
ใช่ใช่ครับแต่ถ้าถามว่ามีผลกระทบไหมถ้าเกิดเราหยุดยาแล้วเราไม่มีเลือดจางก็จะไม่มีผลกระทบ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
แต่ถ้าเราหยุดยาไปแล้วเลือดเราจางลงแล้วอาจจะมีอาการแบบเพลียวิงเวียนดูคล้ายๆจะเป็นลมเหมือนคนไม่มีเลือดอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องมาแบบเช็คเพิ่มเติมนะครับตรงนี้แต่เราต้องถามคุณเฉลียมก่อนว่าตอนนี้อาการเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ
นะครับสามารถใช้ชีวิตประจำวันปกติไม่มีการวิงเวียนไม่มีอาการแบบ
คุณซีเรียมคะ
ดูแบบเพลียหรือเปล่าแล้วถ้าคุณสี่เหลี่ยมส่องกระจกดีครับก็แบบว่า
ค่ะ
สามารถดูเปลือกตาได้นะ
อ๋อค่ะอาจารย์
แล้วก็ทำนี้ส่องกระจกนะจกนะครับเสร็จปั๊บก็ดูเนี่ยทำนี้ลงไปอย่างเงี้ยนะครับเราจะดูตรงเปลือกตาเราคือปกติถ้าเราแบบไม่โลหิตจางมันก็จะมีแบบเลือดฝาดๆนะครับตัว เลือดเนี่ยมันอยู่ที่บริเวณเปลือกตาเรานะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันซีดจางไม่มีแบบเลือดมาเลยอาจจะจางจริงนะ
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้ต้องดูเปลือกตา
ก็คือ
นะครับเช็คเบื้องต้น
ใช้นิ้วจิ้มแล้วก็ดูที่เปลือกตาใช่ไหมคะอาจารย์
ครับผมเราถลกตาเราขึ้นมาอย่างนี้นะครับใช่
เปลือกตาลง แล้วก็ดูตรงขอบข้างล่างใช่ไหมคะว่าซีดหรือเปล่า
ใช่ว่า ใช่ถ้ามันซีดเราต้องมาเช็คเพิ่มนะครับ
ค่ะ
โอเค
สอบถามกันอีกได้นะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่มีข้อสงสัยนะคะเกี่ยวกับโรคต่างๆสามารถถามคุณหมอโอของเราได้เลยค่ะ
ยังมีโรคอีกโรคหนึ่งมาฝากช่วงฤดูร้อนก็ต้องบอกว่า
ค่ะอาจารย์
โรคผิวหนังแห้ง
อ่า
หยาบกร้านแตกอะไรประมาณนี้เพราะว่าช่วงหน้าร้อนเนี่ยพอเราออกในส่วนของแดดนะครับมันเนี่ยรังสี
ค่ะ
UV ไม่ว่าจะเป็น UVA UVB ก็จะทำให้ผิวหนังเราอะเกิดอาการแบบแห้งหยาบกระด้างแล้วก็แตกลายงาได้ฮะ
แม่ แจกอะไรนะค่ะอาจารย์
ประมาณนั้นเพราะฉะนั้นก็จะแนะนำว่าในส่วนของถ้าเราจะต้องออกแดดควรที่จะใช้ในส่วนของกันแดดที่มีSPF แบบว่าประมาณแบบเยอะๆหน่อย30 SPF 50นะเพื่อป้องกัน UV EAB บวกอะไรเงี้ยนะครับ
ต่างๆค่ะอาจารย์
เพื่อที่จะ protect ในส่วนของผิวหนังเราเพราะว่าต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยแดดมันร้อนมากนะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะต้องออกแดดเราต้องทาแบบครีมกันแดดนิดนึง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพื่อป้องกันไม่ให้ผิวหนังของเราจริงบางคนไหม้เลยนะไหม้แบบ ไหม้ได้นะถ้าเราอยู่แสงแดดนานๆเราก็ไม่รู้ นะเพราะคนเราไม่รู้
จำเป็นมากใช่ไหมคะอาจารย์เพราะว่าบางคนเขาไม่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับพวกครีมกันแดดคือคิดว่าไม่ทาก็ได้แต่ช่วงนี้คืออากาศร้อนจริงๆ
ถูก อาจจะต้อง ใช่
คือไม่ได้อาจารย์
เออแต่ถ้าคนเคยไม่ทาก็อาจจะไม่ทาเนาะ
ใช่ค่ะถ้าคนไม่ทาก็คือไม่ทาเลย
ก็แต่ ใช่ผู้ชายจะไม่ค่อยทานะ แต่ต้องบอกว่าถ้าเทียบกับการทากับการไม่ทาเนี่ย
ค่ะ
เอาง่ายๆเลยพอเราไปทะเลอย่างนี้นะ
ค่ะ
นะ ตอนเช้าอ่ะเราไปเดินทะเลตอนเช้าเราจะรู้สึกว่ามันไม่น่าจะมีแดดแต่จริงมันมีรังสีแบบเยอะมากเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะต้องออกในส่วนของแบบเดินชายทะเลอะไรเงี้ยนะครับตอนเช้าก็ตามมันตอนแบบสายๆอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ควรที่จะทาครีมกันแดด เอาง่ายๆของหมอเนี่ยถ้าหมอไม่ทา
ค่ะ
กับทาเนี่ย เราเปรียบเทียบกันดูมีความแตกต่างกันมากนะครับถ้าเกิดเราไม่ทาปั๊บกลับมาโรงพยาบาลจะทักเลย
อาจารย์ไปทำอะไรมา
ทุกคนก็ ถูกต้องก็บอก
อาจารย์โดนของหรือเปล่า
ถูกไปทะเลมาอะไรเงี้ยแต่พอเราทา
ค่ะ
แล้วเราไปเดินทะเลอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นตอนตอนเดินบ่ายๆเราไม่ไปเดินอยู่แล้ว
ค่ะ
ตอนเช้าตอนเย็นอะไรเงี้ยพอเราทาไปปั๊บเนี่ย ก็ไม่ค่อยมีคนทักจะไม่รู้ว่าเราไปทะเล เนี่ย
คือแอบไป
ถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยเทียบง่ายๆเลยว่าด้านการทาครีมกันแดดช่วงหน้าร้อนช่วงสงกรานต์แต่สงกรานต์นี่จะต้อง add on ไปแบบยากไปไหมแบบกันน้ำนะ
ค่ะอาจารย์
มันจะมีแบบกันน้ำโอครีมแดดมันผลิตเยอะนะ
ใช่ค่ะ
มีทั้งแบบธรรมดาแล้วกันน้ำได้ทาปั๊บกันน้ำได้เลยโดนน้ำก็ไม่โดนอะไรเงี้ยมันจะมีหรือเปล่าก็จะช่วยได้ช่วงที่แบบเราจะต้องไปนะ
ว่ายน้ำดำน้ำดูปะการัง
ถูกต้อง นะเรามี activity ช่วงหน้าร้อนก็บอกว่าหน้าร้อนก็เป็นช่วง high season ของทะเลนะเช่นเราจะไปแบบภูเก็ตไปแบบพัทยาหัวหินชะอำอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะอาจารย์ ค่ะ
นะครับก็ถือว่าเป็นแบบทะเลที่เป็น top hit ของแบบคนไทยเรานะควรที่จะเอากินกันแดดไปเผื่อหน่อยนิดนึงนะครับเหมือนจะไม่สำคัญแต่มันดีต่อสุขภาพผิวของเรานะครับโอเค
ใช่ ค่ะ70%นี้น่าจะอยู่ทะเล ช่วงสงกรานต์นี้ค่ะอาจารย์
ถูกต้อง ทุกคนไปทะเลหมดเลยนะแล้วก็เป็นไหลนะไหลชลบุรี
ค่ะ ไหลชลบุรีค่ะ
ใช่เคยไปไหม
ยังไม่เคยไปค่ะอาจารย์สมุทรปราการบ้านเราก็มีนะคะ
ดูแต่ข่าวสมุทรปราการที่ไหนอะ
สมุทรปราการที่ไหนนะพี่ ไหลบางทีไหลบางไอ้นี่ปะ
<laughs>
พระประแดงค่ะอาจารย์มีไหลพระประแดงใช่ค่ะ
อ๋อพระประแดงตรงนี้เลย เนี่ยไปปั๊บนะไปพระประแดงโอเคเราลองไปดูนะ
ค่ะ
อ่ะ
แล้วก็นะคะสุดท้ายนี้อาจารย์ค่ะ ก็คือเราก็จะมีแบบช่วงเทศกาลวันที่ 13 เมษายนนี้นอกจากวันสงกรานต์แล้วนะคะก็ยังเป็นในส่วนของวันผู้สูงอายุด้วยค่ะอาจารย์ดังนั้นนะคะก็คือผู้สูงอายุเนี่ยควรที่จะใส่ใจ
ครับ ครับ
สุขภาพให้มากทีนี้ค่ะลูกหลานทุกท่านนะคะก็สามารถนะคะดูแลสุขภาพคุณพ่อคุณแม่ได้ด้วยการตรวจสุขภาพนะคะ
ครับผม
ค่ะอาจารย์ แล้วก็ค่ะ
ซึ่ง ใช่ใช่คือสุขภาพเนี่ยเป็นสิ่งที่เราควรที่จะติดตามนะครับตรวจสอบแล้วก็มันตรวจสุขภาพ1ปี1ครั้งนะครับก็
ค่ะ
ในช่วงปีใหม่นะครับไทยของเรานะครับก็สามารถพาคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายนะครับเข้ามาตรวจสุขภาพได้นะครับ
ค่ะ
ตามโปรแกรมของเรามีหลายโปรแกรมมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีแนะนำนะคะ เป็น2ตัวนี้เลยค่ะ เป็นโปรแกรมตรวจสุขภาพนะคะ สำหรับนะคะผู้สูงอายุเลยค่ะเป็นตัว check up นะคะโปรแกรมพรีเมียมนะคะของเรานั่นเองอันนี้นะคะเราตอบโจทย์เลยค่ะผู้สูงอายุสำหรับวัย50ปีขึ้นไปโปรแกรมตรวจเยอะมากๆเลยค่ะอาจารย์
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็ถ้าสนใจก็สามารถเข้ามาดูในเว็บไซต์ได้เลยนะ
ค่ะ
โอเค
สามารถซื้อออนไลน์ได้แล้วนะคะสำหรับคุณลูกค้าเนี่ยสามารถ ยังไม่สนใจที่จะมาตรวจตอนนี้จะซื้อเก็บเอาไว้แล้วก็ค่อยมาตรวจย้อนหลังได้ค่ะ
อ๋อ อ๋อนะเหมือนแบบช้อปปิ้งออนไลน์นะก็ต้อง
ใช่ค่ะอาจารย์
ถ้าแบบว่าปัจจุบันก็ต้องว่ากดตะกร้ากดตะกร้ากดตะกร้า
กดตะกร้า
<laughs> อะไรอย่างนี้ด้วย
ใช่ค่ะกดตะกร้านะคะแล้วก็เราสามารถชำระนะคะผ่านบัตรเครดิตได้ด้วย
ครับผมมีผ่อนไหม
มีผ่อนจะมีแล้วแต่ตามบัตรเครดิตที่เราร่วมรายการค่ะอาจารย์
อ๋อโอเคก็จะมีตามนั้นนะครับ
ค่ะ
ก็สามารถตรวจสุขภาพได้นะครับทุกคน
ท้ายนี้ไม่มีผู้ไม่มีท่านไหนที่สอบถามเข้ามาแล้วนะคะเราปิดไลฟ์เลยไหมคะอาจารย์คะ
แล้วก็มาสรุปกันก่อนจะจบนะครับสุดท้ายก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูไลฟ์สดวันนี้นะครับแล้วก็สามารถ
ค่ะ ค่ะ
ติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็สามารถที่จะดูย้อนหลังได้ด้วยนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูย้อนหลังด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่าต้องบอกว่าหลายๆคนก็เข้ามาดูย้อนหลังนะ
ค่ะอาจารย์
เพราะว่าช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงเวลาทำงานอะไรเงี้ยก็ยังแบบไม่ได้เข้ามาดูนะครับก็เข้ามาดูย้อนหลังกันเยอะเลยก็ขอบคุณมากนะครับสุดท้ายเราก็มาสรุปกันในส่วนของหน้าร้อนนี้สงกรานต์ที่จะมาถึงในอีก
ค่ะ สงกรานต์
3-4 วันนี้นะครับก็คงดูแลสุขภาพป้องกันอันตรายจากการที่เราจะมีโรคที่จะเกิดในหน้า สงกรานต์เราไม่ว่าจะเป็นในส่วนของท้องเสียไม่ว่าจะเป็นในส่วนของภาวะอักเสบนะครับหรือว่าในส่วนของตัว
ค่ะ
ไข้หวัดเรานี่แหละนะครับโควิดเอ่ยไข้หวัดใหญ่เอ่ยแล้วก็ผิวหนังที่จะโดนแสงแดดที่ร้อนระอุในช่วงสงกรานต์บางทีเราต้องไป adventure อย่างเงี้ยสงกรานต์อะไรเงี้ยอาจจะต้องแบบทาครีมกันแดดกันนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นการดูแลสุขภาพนะครับทำให้ร่างกายเราแข็งแรงนะครับเราก็จะสามารถ สนุกสนานนะครับกับวันสงกรานต์ที่จะถึงในใกล้ๆนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ให้ทุกคนดูแลสุขภาพกันนะครับแล้วก็
ค่ะ
ต้องบอกว่าขอให้เดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยนะครับรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์อย่างมีความสุขกันทุกคนนะครับ โอเคพูดครบแล้วโอเค
อาจารย์ ค่ะงั้นก็วันนี้นะคะ หมอโอนะคะกับน้ำตาลนะคะขอตัวลาไปก่อนแล้วก็พบกันนะคะสัปดาห์หน้าจะไม่เจอ
สัปดาห์หน้าเราพัก1วันเนาะเพราะว่า
ใช่ค่ะ
มันติดสงกรานต์นะครับพอดีติดสงกรานต์นะครับอังคารหน้าก็ขอลีฟไป พักผ่อนนะครับคิดใจในช่วงสงกรานต์ก่อนแล้วก็มาเจอกันอังคาร ที่เราควรจะเจอกันอังคารหน้าๆแล้วกันนะครับโอเควันนี้หมอโอกับน้องน้ำตาลขอลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีคร
ค่ะ สวัสัดีค่ะ
บ